สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับ หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ปิยพงศ์นะครับในการเข้ามาโดเนทเราในครั้งนี้ เริ่มเรื่องใหม่ตอนที่แล้วเนี่ยจะกล่าวว่าตอนนี้ฟ่านเสียมีการปูบำเหน็จนะครับ เป็นเจ้าพญามิแสวงหาหรือต้านป๋อกง ซึ่งเป็น ยศที่ค่อนข้างสูงอย่างมาก เป็นรองเป็นรองอ๋องอ่ะแค่ขั้นเดียว แล้วก็แน่นอนครับบรรดาขุนนางที่อยู่ในท้องพระโรงครั้งนี้ ก็รู้แหละว่าการปูบำเหน็จครั้งนี้เป็นการปูบำเหน็จเพื่อ เป็นการ ปูบำเหน็จความดีความชอบนะครับ ที่ฟ่านเสียนเนี่ยไปทำคุณงามความดีให้กับแดนเจียงหนัน แต่สาเหตุที่สำคัญยิ่งกว่าคือฮ่องเต้เนี่ยเตรียมชดเชยให้กับบุตรนอกสมรสของพระองค์
อ่าก็ต้องกล่าวครับว่าก่อนหน้านี้ทั้งองค์ชายใหญ่องค์ชายรองเนี่ยก็ได้รับอวยยศนะเป็น ชิงอ๋อง และมาทีนี้ตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าพญาต้านป๋อกง ก็เรื่องนี้ก็สร้างความเรียกว่าแปลกประหลาดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก
แต่แล้วไงขุนนางเนี่ยก็ไม่มีใครคิด คัดค้านครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของราชนิกูล ไม่ใช่เรื่องของราชสำนัก เพราะนั้นก็ไม่มีใครที่ จะไปคัดค้านอะไรในเรื่องนี้ แต่แน่นอนครับยังไงแล้วฟ่านเสียนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ไม่ยอมก็คือ ไม่ยอมให้ตัวของเฮ่อจงเว่ยเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสำนักตรวจสอบ โดยเขาก็ยังยังยึดมั่น ข้อนี้อยู่ โดยไม่สนใจเรื่องว่าตัวฮ่องเต้ชิงยังมีการอวยยศอะไรให้เขา และมีการกล่าวว่าตำแหน่งที่เขาได้เนี่ยเป็นตำแหน่งเจ้าพระยาชั้นที่สาม ยังมีอีกสองชั้นเนี่ยให้เขาปีนป่ายขึ้นไปอีก เขามีการคิดเล่นๆนะว่าเกิดเขาเนี่ยสามารถไปชั้นสูงสุดของเจ้าพระยาแล้วเนี่ยก็อาจจะปลดเกษียณตัวเองตั้งแต่ที่ตั้งแต่ยังหนุ่ม แต่เรื่องต่างก็เป็นเรื่องที่ตัวฟ่านเสียนเนี่ยคิดขึ้นมา เพราะว่าตำแหน่งเจ้าพระยาเนี่ยที่ฟ่านเสียนได้อยู่เนี่ยฟ่านเสียนได้รับตำแหน่งด้วยอายุที่น้อยสุดใน ประวัติศาสตร์รัฐชิงเลยก็ว่าได้
อ่าก็ต้องกล่าวว่าการประชุมใหญ่เนี่ยก็เรียกว่า ลุล่วงมานานแล้ว ฮ่องเต้ก็เรียกว่ารวบรัดตัดตอนว่าจะจัดการทุกอย่างเนี่ยด้วยพระองค์เองจากนั้นเนี่ยก็มีการสั่งเลิกประชุมไป
โดยจะรั้ง ขุนนางตำแหน่งใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนนางสร้างซูกรมต่างๆ ผู้รับผิดชอบดูแลสำนักจงจูเซิ่ง หรือแม้ทั้งผู้บัญชาการสามเส้นทาง โดยสุดท้ายแน่นอนก็ยังรั้งตัวของฟ่านเสียนไว้อยู่
ก็มีการเรียกว่าเข้าไปประชุมที่ห้องทรงภาคสอนแหละ แล้วก็เหมือนเดิมครับฟ่านเสียนก็เรียกว่าได้รับเกียรติให้เป็นแขก วี ไอ พี เนี่ยได้เก้าอี้บุแพรเนี่ยนั่งลงไปในการประชุมครั้งนี้ก็มี บรรดาองค์ชายใหญ่รัชทายาทเนี่ยก็อยู่ด้วยรวมถึงองค์ชายรองเนี่ยก็มีการเข้ามาประชุมด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าบุคคลเหล่านี้ ต้องยืนทั้งหมดรวมถึงขุนนางต่างๆเนี่ยก็ต้องยืนมีแค่ฮ่องเต้กับฟ่านเสียนเนี่ย ที่นั่งอยู่นั่นเองต้องบอกว่าฟ่านเสียนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าขุนนางคนพิเศษจริงๆนะที่ได้นั่งเก้าอี้บุแพร
แต่ว่าการพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการปกครอง ซึ่งฟ่านเสียนเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ ซึ่งฮ่องเต้ชิงก็รู้แล้วว่า ตัวฟ่านเสียนเนี่ยไม่ได้มีขีดความสามารถทางด้านนี้ ดังนั้นเนี่ยฮ่องเต้ชิงก็ไม่ได้มีการให้ฟ่านเสียนเนี่ยแสดงความคิดเห็นอะไรจึงไม่ได้มีการขานชื่อตัวฟ่านเสียนหลังจากนั้นฮ่องเต้ก็มีการรับสั่งให้ยกอาหารเข้ามานะครับเป็นบรรดาเนื้อแพะ เต้าหัวแล้วก็อาหารต่างๆเนี่ยทุกคนก็เรียกว่า ได้กินอาหารอย่างอิ่มมีพีมันเลยโดยในการประชุมครั้งครั้งนี้ มีการสนทนาถึงเรื่องสำคัญแล้วการหารือในห้องสภาสอนเนี่ยจึงไม่ได้มีเนื้อหาที่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าขุนนางเซียชิงเนี่ยมีการเอ่ยถึงเรื่องของการ บรรเทาทุกข์ในแดนเจียงหนันเนี่ยด้วยสมาคมหางโจว โดยเป็นการสร้างความประหลาดใจอย่างมากให้กับบรรดาขุนนางในที่นี้ ก็แน่นอนครับบางคนก็ได้เคยได้ยินชื่อของสมาคมหางโจวอยู่แล้วแต่ว่านึกไม่ถึงว่าสมาคมที่ว่าเนี่ยจะมีทุนทรัพย์แล้วก็ขุมกำลังมากขนาดนี้ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎร โดยฮ่องเต้เนี่ยก็ให้สั่งว่าให้ตัวฟ่านเสียนเนี่ยมีการอธิบายกับชมรมชมรมนี้ให้ให้บรรดาขุนนางฟังซึ่งซูต้าเซียวซื่อกับพวกเนี่ยหลังจากฟังเนี่ย ก็ถึงจะได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสมาคมน่ะแท้จริงแล้วคือฮองไทเฮาแต่ว่าคนที่ลงมืออย่างแข็งขันที่สุดเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ควักเงินออกมาเนี่ยคือตัวของฟ่านเสียน ซึ่งฮ่องเต้ชิงก็มีการยิ้มแล้วก็กล่าวกล่าวมาว่าคนที่ระบาดที่สุดเนี่ยไม่ใช่ตัวฟ่านเสียนหรอก คือหลิวเอ๋อเนี่ยแหละ
อ่าเมื่อเราบรรดาขุนนางใหญ่เนี่ยได้ฟังจบเนี่ยก็เรียกว่าพากันเนี่ย สอพอฟ่านเสียนแล้วก็ ยกย่องฟ่านเสียนกับบรรดาผู้บุญบูมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ในวังเนี่ยเป็นอย่างมาก
หลังจากนั้นองค์ชายใหญ่ก็มีการกล่าวขึ้นว่า ได้ยินว่าตัวหลี่เหวินเอ๋อเนี่ยวันนี้ จะถึงมหานครแล้ว แต่ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดคือตัวฮ่องเต้ชิงเนี่ย ก็มีการรับสั่งให้ทุกๆคนเนี่ยออกไปที่นี่ให้หมดเหลือตัวฟ่านเสียนไว้ล้างฟ่านเสียนไว้อยู่ซึ่งฟ่านเสียนก็สงสัยกันว่าตัวฮ่องเต้ชิงเนี่ยจะมีการรับสั่งอะไรกับกับตัวเขาและตัวฮ่องเต้ชิงและตัวฮ่องเต้ชิงก็มีมีการกล่าวเกี่ยวกับชื่อเจ้าพญามิแสวงหาเนี่ยแท้จริงแล้วความหมายคือ มิแสวงหาสะท้อนถึงจิตใจอันสะอาดสิ่งแวดล้อมอันสงบเงียบช่วยให้มองช่วยคิดอ่านมองการไกล ซึ่งแท้จริงนะครับตัวฮ่องเต้ชิงก็พอจะรู้เรื่องราวของฟ่านเสียนที่ว่ามีการ ตั้งร้านหนังสือมิแสวงหาขึ้นมาแต่แล้วเนี่ยชื่อเนี้ยคนที่รู้ถึงใจความสำคัญที่ที่ที่จริงก็คือตัวของฟ่านลั่ว มันเป็นความหมายของ ต้านป๋อน่าจะเป็นชื่อของชื่อของนิยายหอแดงเนี่ยแหละหลังจากนี้ตัวฟ่านเสียนก็มีการคิดถึงตัวของฟ่านลั่วนะว่าตอนเนี้ย ตัวของฟ่านลั่วอยู่การเปยฉีเนี่ยจะสุขสบายดีหรือเปล่า
จากนั้นครับตัวฮ่องเต้ชิงเนี่ยก็มองดูฟ่านเสียนนะ แล้วก็มีการพูดว่าตัวเขาเองเนี่ย ชมชอบเนี่ยคำพูดสองประโยคของฟ่านเสียนแล้วก็ที่แต่งตั้งเป็นพระเจ้าเป่ากงเนี่ยเพราะว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยน่าจะทราบความหมายของคำนี้ดี
ซึ่งความหมายก็หมายถึงว่าต้องมีจิตใจที่สะอาด อย่าได้คุ้นคิดใคร่ครวญไป ง่ายๆคือฮ่องเต้ชิงพยายามอวยยศอวยยศให้ฟ่านเสียนแต่ว่าก็ยังเกรงกลัวฟ่านเสียนจะกบฏอยู่นะ ก็เลยให้คำพูดนี้ให้ฟ่านเสียนรู้ว่าการเป็นขุนนางเนี่ยต้องเป็นขุนนางที่ใจซื่อมือสะอาด มีความจริงใจ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าผ่านวันเวลาโดยมิแสวงหา
นะ
ซึ่งฟ่านเสียก็มีการกล่าวว่ารับทราบแล้ว หลังจากนี้ฮ่องเต้ชิงก็มีการโบกมือให้ตัวเหยากงกงเนี่ย ล่าถอยออกไป จนในตอนนี้เหลือเพียงฮ่องเต้ชิงกับตัวฟ่านเสียนสองคน แล้วฮ่องเต้ชิงมีการกล่าวว่าเรื่องขุนนางอี้ซื่อเนี่ย ที่ให้เข้าสำนักตรวจสอบคงจะหมายถึงตัวของเฮ่อจงเว่ย ที่ให้เข้าไปเนี่ยสุดท้ายแล้วฟ่านเสียนก็จะรู้เองว่า ตัวฮ่องเต้ชิงเนี่ยเข้าใจดีพูดง่ายๆถึงตอนนี้ตัวฮ่องเต้ชิงก็ยังพยายามยัดเยียดเฮ่อจงเว่ยให้เข้าสำนักตรวจสอบอยู่ดี
ตัวฟ่านเสียนเองเนี่ยเมื่อรู้อย่างรู้อย่างนั้นครับตัวเขาได้แต่นิ่งเงียบแหละเพราะรู้ว่ายังไงเนี่ยก็ขัดฮ่องเต้ไม่ได้แน่นอน
แต่ยังไงนะตัวฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวว่า เขาเนี่ยยินดีกับเรื่องเมื่อคืนที่ฟ่านเสียนจัดการแต่ว่า ยังไงแล้วเนี่ยเขาคิดไม่ถึงว่าฟ่านเสียนจะลงมือแรงอะไรขนาดนี้ซึ่งฟ่านเสียนมีการกล่าวเปรียบเทียบว่าเปรียบเสมือนแม่น้ำใหญ่เนี่ยยังไม่ทันท่วมเขื่อนตัวเขาเนี่ยชักนำน้ำไปที่อื่นก่อนทำให้ราษฎรเนี่ยไม่เกิดความเดือดร้อน ซึ่งตัวฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวกล่าวกล่าวกลับอีกว่า ถ้าเกิดตัวฟ่านเสียดึงน้ำออกไปจนหมดเนี่ยวันข้างหน้ามีคนเติมน้ำเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำที่ว่าเนี่ยจะท่วมเขื่อนหรือเปล่าความหมายของเต้ชิงก็บอกประมาณว่า ยังไงแล้วเนี่ยให้ฟ่านเสียเนี่ยเพลามือลง อย่าทำอะไรที่อุกอาจรุนแรงอย่างนี้อีก ก็ให้ง่ายๆก็คือให้เขาเนี่ยลามือองค์ชายรองก็ตัวและทายาทไปซะเพราะว่าตัวของฮ่องเต้ชิงเนี่ยมีการหยิบยื่น ตัว ตำแหน่งเจ้าพญามิแสวงหากับตัวของฟ่านเสียบแล้วเรียกว่าเป็นยศที่ อยู่ได้จนชั่วชีวิตเลยก็ว่าได้
ตัวฮ่องเต้เองเนี่ยก็มีการกล่าวว่าในชีวิตของฮ่องเต้เองเนี่ย ตัวเขาต้องการสองสิ่งนั่นก็คือแผ่นดินและการสืบทอดเรามีการกล่าวว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มองจิตใจของประชาชนเนี่ยให้ชัดเจนเนี่ยไหนเลยตัวเขาเองเนี่ยจะตีชิงแผ่นดินอย่างไว้วางใจได้แล้วก็บอกว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรอีกแล้ว
หลังจากฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวต่อว่า นอกจากนี้ก็อย่าวุ่นวายกับตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้อีกเพราะว่าตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นยอดขุนศึกของรัฐชิง ยังไงแล้วเนี่ยฮ่องเต้ชิงไม่ไม่ต้องการให้เอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยได้รับความสูญเสีย ซึ่งตัวฟ่านเสียนก็รู้สึกสะท้านในใจนะว่า เอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่ามีความแค้นกับตัวของฟ่านเสียนเป็นอย่างมากไม่สามารถอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้ ไหนเลยจะจะผ่อนจะผ่อนผันได้ อีกประการหนึ่งเนี่ยเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยต่อให้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศก็จริงแต่ว่าตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยมีการคบค้าสมาคมกับจางกงจู่ ฮ่องเต้ชิงเนี่ยเรียกว่าไม่ไม่กลัววันหนึ่งเนี่ยตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้จะกบฏหรือ
ตอนนี้ครับตัวฟ่านเสียนก็จะรู้แล้วแหละว่าคนที่ส่งตัวของหงกงกงเนี่ยไปทำลายแผนการเขาในวันนั้นเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ฮองไทเฮาแต่ว่าเป็นฮ่องเต้เองที่ส่งไปนั่นเอง
โดยตัวฟ่านเสียก็มีการกล่าวทูลว่าในการประชุมทางทหารเนี่ย ถ้าเกิดเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยท้าเขาสู้เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงก็มีการกล่าวว่ารัฐชิงเนี่ยเป็นรัฐที่ชอบเรื่องการต่อสู้อยู่แล้ว การที่ว่ามีการประชุมทางทหารแล้วมีคนเนี่ยท้าสู้กันก็เป็นเรื่องปกติ แต่แน่นอนครับฮ่องเต้ชิงมีการกล่าวว่ายังไงแล้วเนี่ยก่อนถึงวันการประชุมทางทหารเนี่ยเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยต้องจากไปก่อนอยู่แล้วแต่ตัวฟ่านเสียนก็สงสัยนะว่าตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยมีความแค้นกับตัวเขาไหนเลยจะยอมไปก่อนที่มีการประชุมทางทหาร
ตัวฮ่องเต้เนี่ยก็ถามฟ่านเสียนไปว่าตัวฟ่านเสียนเนี่ยเป็นคนฆ่าลูกเอี้ยเสี่ยวอี้เหรอแต่ฟ่านเสียนก็บอกว่าเรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกับเขา แต่ยังไงตัวตัวเอี้ยเสี่ยวอี้เนี่ยก็คงสงสัยตัวเขาแหละ
โดยตอนสุดท้ายเนี่ยฮ่องเต้ชิงก็ได้รู้นะครับว่า คนที่ลงมือเนี่ยเป็นคนนครตงอีน่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของฟ่านเสียนแต่เขากลัวว่า ตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยจะไม่สนใจเรื่องนี้คิดว่ายังไงเนี่ยคนอยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นฟ่านเสียนซึ่งฟ่านเสียนคิดในใจว่าหวังซือสลางเนี่ยลงมือได้อย่างดีแล้วก็ตบตาฮ่องเต้ชิงได้อย่างได้อย่างแนบเนียนมาก ทำให้ฮ่องเต้ชิงเนี่ยได้รับข่าวสารที่ผิดพลาดแล้วก็มีการวินิจฉัยที่ผิดไปจนสุดท้ายฟ่านเสียนก็ไม่ได้การไม่ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้วแต่ยังไงแล้วฮ่องเต้ชิงก็มีการรับสั่งว่ายังไงแล้วเนี่ย ไม่ให้ฟ่านเสียนเนี่ยยุ่งเกี่ยวเอี้ยนเสี่ยวอี้อีก เพราะว่าจะเกิดการระส่ำระสายในกองทัพ แล้วก็มีการตัดต่อยว่าชนชาติหูตะวันตกตอนนี้มีการก่อวอร์ดขึ้นแล้ว ก็ต้องเท้าความกลับไปว่า ชนชาติหูตะวันตกเนี่ยเป็นชนชาติที่ตัวของฮ่องเต้ชิงเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะกรีธาทัพไปเพื่อที่จะปราบโดยหลังที่ปราบได้แล้วเนี่ยหลายปีก่อนองค์ชายใหญ่ก็มีการยกกำลังพลเนี่ยไปปราบอีกครั้งหนึ่งจนก็เป็นสิ่งที่ไม่แปลกครับชนชาติหูอาจจะก่อวอร์ดขึ้นมาและหลังจากนี้ฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวว่า รัฐชิงเนี่ยประสบภัยธรรมชาติติดต่อกันมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งอุทกภัยหรือภัยหิมะ โดยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ชนชาติหูเนี่ย ฝนฟ้าตกตามฤดูกาลหญ้างอกงามม้าอ้วนพี เป็นสาเหตุที่ ทำให้ชนชาติหูเนี่ยอาจจะคิดเรียกว่าเข้ามาโจมตีรัฐชิงก็ได้ในขณะที่รัฐชิงเนี่ยกำลังอ่อนแอลง แต่แล้วเนี่ย ฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวเกี่ยวกับพวกเป่ยม่านหรือคนเถื่อนทางเหนือ เป็นกลุ่มคนที่อยู่เหนือแคว้นเป่ยฉีไปอีก เป็นกลุ่มคนที่ประสบภัยหนาวรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีจนเป็นสาเหตุให้ชาวเป่ยม่านเนี่ย ยกทัพเลี่ยงอ้อมลงมาทางชนชาติหูตะวันตกรวมถึงตอนนี้ ตัวของซั่งซาหูเนี่ย ถูกปล่อยตัวมาแล้วก็ดำรงตำแหน่งแม่ทัพเหมือนเดิมทำให้พวกเป่ยม่านตอนนี้ ไม่กล้าที่จะสู้ซั่งซาหูแล้วก็ไม่สามารถเดินทางลงมาทางแคว้นเป่ยฉีได้เลยมีการอ้อม มายังเขตแดนชนชาติหู จากกำลังพลเนี่ยประมาณ สองแสน นายเนี่ยเดินทางผ่านความหนาวเย็นมาเนี่ยสุดท้ายเหลือ สี่หมื่น แต่ถ้าบอกเป็น สี่หมื่น ที่เรียกว่าเป็นทัพที่แข็งแกร่งอย่างมากโดยหลังจากฟ่านเสียนได้ยินเรื่องนี้ก็ก็ยังสงสัยนะว่าแล้วจะมีผลอะไรต่อตัวทัพชิ่ง ในเมื่อสุดท้ายเนี่ยชนชาติหูตะวันตกกับ พวกเป่ยม่านเนี่ยก็เป็นศัตรูกันอยู่แล้วแต่ฮ่องเต้ชิงก็มีการกล่าวว่ายังไงเนี่ยต่อให้สองคนนี้เป็นศัตรูกัน ยามที่ อยู่ในเหตุการณ์ที่อันตรายเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าสองฝ่ายเนี่ยจะจับมือเป็นพันธมิตรกันแล้วก็มาโจมตีรัฐชิ่งในในขณะที่รัฐชิ่งกำลังอ่อนแอลงอยู่
แล้วตัวฟ่านเสียนคิดว่าถ้าเกิดว่าชนชาติหูกับพวกเป่ยม่านเนี่ยจับมือเป็นพันธมิตรกันเมื่อไหร่เนี่ย รัฐชิ่งเนี่ยที่อยู่กับชนชาติหูตะวันตกเนี่ย ก็ต้องเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการคุกคามจากพวกบรรดาชนเผ่าแน่นอน
จนสุดท้ายฟ่านเสียนก็มีการกล่าวว่า ข้อมูลต่างๆที่ฮ่องเต้ชิงบอกมาเนี่ยเป็นข้อมูลแห่งความลับซึ่งตัวเขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดศึกสงครามขึ้น ตัวเขาต้องการอาสาเข้าสู่สนามรบเป็นแม่ทัพเนี่ยแหละ ซึ่งตัวฮ่องเต้ชิงก็มีการขำแล้วก็กล่าวตัวฟ่านเสียนว่าเขาเนี่ยรู้ว่าฟ่านเสียนเป็น เป็นยอดฝีมือเชิงยุทธคนหนึ่งแต่ว่าการนำทัพออกรบเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับการที่เราต้องเผชิญหน้าผู้คนนับหมื่นเข้ามาสังหารตัวเองเนี่ย คงจะมีเพียงแต่ท่านอาอ่าท่านอาที่ว่านี่ไม่ใช่ท่านอาอู่จูนะแต่ท่านอาที่ฮ่องเต้ชิงกล่าวเนี่ยคือของ คือตัวเย่หลิวินนะครับปรมาจารย์เย่หลิวินนั่นแหละต้องกล่าวว่าฮ่องเต้เนี่ยมีมีคำยกย่องตัวเย่หลิวินเป็นอย่างยิ่งเรียกว่าท่านอา อาจจะเปรียบเทียบง่ายตัวเย่หลิวินเนี่ยถ้าเกิดในซีรีส์ถ้ามีตัวละครที่ออกมาคิดว่าน่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะดูมีอายุนะ แต่ยังดูดีอยู่อ่าคือมีการเปรียบเทียบว่ายกเว้นแต่เย่หลิวินเนี่ย จึงจะสามารถต่อสู้กับคนนับหมื่นได้
นะแต่อันนี้ก็สงสัยยังไงเนี่ย ถ้าฟ่านเสียนไปรบจริงเนี่ยฮ่องเต้ต้องให้ทหารมาอยู่แล้วคงไม่ได้ส่งไปคนเดียวแล้วจะพูดถึงว่า ฟ่านเสียนจะต้องเผชิญทหารนับหมื่นทำไมอ่าแต่เมื่อฟ่านเสียนได้ยินนะครับตัวเขาก็ยิ้มออกมาแหละ แล้วตัวฮ่องเต้ชิ่งเนี่ยก็มีการกล่าวว่าตัว เขาเองเนี่ยไม่ได้กลัวพวกชนชาติหูพวกเป่ยม่านเนี่ยก็ไม่น่าวิตกแต่ที่เขากลัวที่สุดเนี่ยคือทัพเป่ยฉีนั่นเอง เพราะว่าถ้าบรรดาชนเผ่าเป่ยม่านเนี่ย ลงมาข้างล่างเมื่อไหร่เนี่ยเป่ยฉีเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น ทีเนี้ยก็อาจจะมีสิทธิ์เรียกว่ายกทัพมาประจันหน้ากับแคว้นชิ่งก็เป็นได้
รวมถึงตอนนี้ฮ่องเต้ชิ่งไม่ทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มแคว้นเป่ยฉีเนี่ยคิดการอะไรอยู่ เพราะว่าที่แน่ที่รู้แน่นอนคือตอนนี้ตัวซ่างซาหูเนี่ยคืนตำแหน่งสู่แม่ทัพใหญ่แล้ว เป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดถึงเวลาที่ประจวบเหมาะเนี่ยแคว้นเป่ยฉีอาจจะ ยกทัพมาพร้อมกับพวกชนเผ่าเนี่ยโจมตีรัฐชิงพร้อมกันเลยเลยก็ได้เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ฮ่องเต้ชิงเนี่ยเป็นกังวล แล้วก็สิ่งที่ฮ่องเต้ชิงคิดว่าตัวเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยคงจะอยู่ไม่ถึง งานประชุมการทหารเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ยน่าจะไปประจำการที่แดนเหนือเพื่อตั้งทัพสู้กับตัวของซ่างซาหูแต่ตัวฟ่านเสียนมีการกล่าวขึ้นอีกว่า ฮ่องเต้ชิงเนี่ยไม่กลัวหรอว่าสุดท้ายเนี่ยเอี้ยนเสี่ยวอี้เนี่ย อาจจะไปเข้าพวกกับซ่างซาหูก็ได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเพิ่งเสียลูกชายไปอาจจะเกิดการเสียสติ
อ่าก็ต้องกล่าวว่าฟ่านเสียนเองเนี่ยก็กลัวนะเรื่องการคืนตำแหน่งของซ่างซาหูเพราะว่าฟ่านเสียนเนี่ยก็เรียกว่าเล่นงานซ่างซาหูไปเยอะอยู่ แล้วเขาคิดว่ายังไงเนี่ยซ่างซาหูเนี่ยถ้าคืนตำแหน่งเนี่ยก็น่าจะหมายหัวฟ่านเสียนเนี่ยเป็นลำดับแรกๆเลยก็ว่าได้
เพราะว่าฟ่านเสียนเคยไปวางแผน จัดการกับซ่างซาหูอยู่จนทำให้ถันอู่นะครับรองแม่ทัพคนสนิทของตัวซ่างซาหูเนี่ยต้องตายแล้วก็ก่อนที่ตายมีการประกาศว่าคนที่สังหารเขาเนี่ยคือฟ่านเสียนรวมถึงตัวของซ่างซาหูเนี่ยอาจหาญมากในการสังหารเสินจงกลางถนน คราวนั้นฟ่านเสียนก็รู้สึกรู้สึกตื่นตระหนกเหมือนกันนะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเผชิญหน้ากับซ่างซาหูที่สมรภูมิเนี่ย เป็นไปได้เขาอาจจะโดนซ่างซาหูเนี่ยสังหารต้องบอกว่าแท้จริงแล้วฟ่านเสียนก็เป็นคนกลัวตายคนหนึ่งนะขนาดซ่างซาหูซ่างซาหูเนี่ยยังกลัวเอี้ยนเสี่ยวอี้ก็ยังกลัว
อ่าก็ต้องฟ่านเสียคิดว่าถ้ายังไงเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของซ่างตาหูที่จะโดนซ่างตาหูเนี่ยเก็บแน่นอนแล้วสุดท้ายฟ่านเสียก็คิดนะว่าทำไมตัวเขาเองเนี่ยตอนเนี้ยทำไมมีศัตรูเนี่ยมากมายก่ายกองจริงๆ อ่าเราก็ต้องมาดูกันครับว่าฟ่านเสียจะมีการเรียกว่าจะจัดการยังไงกับศัตรูต่างๆเขาเราก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณานะครับหรือว่าถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับเราแบบโดยตรงครับก็สามารถโดเนทได้ทาง description ด้านล่างครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ